สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด ยู ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษค่ะนำนักเรียนจิตอาสาบริจาคโลหิตสำรองให้ธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษต่อชีวิตให้ผู้ป่วยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ นายวุฒิศักดิ์ชูชื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า จากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบถึงการสำรองโลหิตของธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษที่มีความจำเป็นต่อการรักษาพยาบาล และยังไม่เพียงพอตนได้ให้คณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษจิตอาสาที่ร่างกายมีความพร้อมเข้าบริจาคโลหิตเพื่อเป็นโลหิตสำรองให้กับธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยต่อค่ะว่าในแต่ละครั้งที่เข้าร่วมบริจาคจะมีครูนักเรียนบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางโรงเรียนได้สั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มากด้วยความรู้และยังมีจิตอาสาเอื้อเฟื้อบุคคลอื่นแม้เลือดของตนเองสามารถนำไปต่อชีวิตให้กับผู้อื่นอีกมากมาย และในการนี้นายวุฒิศักดิ์ชูชื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษได้เยี่ยมให้กำลังใจ และกล่าวชื่นชมกับนักเรียนที่ได้ร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วยโดยในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยบริการเคลื่อนที่ภาคบริการโลหิตของธนาคารเลือด โรงพยาบาลศรีสะเกษนำโดย นางวราพรจิตดี นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ หัวหน้างานธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางมารับบริจาคโลหิต โดยมีครูนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมบริจาคโลหิต และได้ประมาณโลหิตจำนวน ห้าสิบ ยูนิต สำรองให้กับธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษนำไปมอบให้สถานพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อการรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ